สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์ วงษ์ธรรม ชื่อเล่นชื่อเบิร์ต มีสมาชิกครอบครัวสี่คนครับ มีพ่อแม่พี่สาวและตัวผมเองครับ อาชีพหลักทำเกษตรทำสวนมะม่วง อาชีพรองเป็นช่างรับเหมา ปัจจุบันเป็นประธานแปลงใหญ่มะม่วงตำบลบ้านลาน เป็นประธานศูนย์บ่มเพาะอำเภอบ้านไผ่ เป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนอำเภอบ้านไผ่ และเป็นคณะทำงานของตลาดจังหวัดขอนแก่นครับ ความคิดริเริ่มในการทำเกษตรอยากปรับเปลี่ยนการทำเกษตร เกษตรกรรมของครอบครัว ซึ่งแต่ก่อนปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังเป็นหลักทำให้ประสบปัญหาในด้านต้นทุนและราคา ซึ่งไม่สามารถกำหนดราคาได้จึงปรับเปลี่ยนมาปลูกไม้ผล ซึ่งมะม่วงเป็นไม้ผลที่เหมาะกับพื้นที่ของตนเองมากที่สุด ซึ่งตอบสนองความต้องการของตนเองเป็นอย่างดีกิจกรรมด้านการเกษตรทำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ยี่สิบ ไร่ ทำมะม่วงเขียวเสวย ยี่สิบ ไร่ ทำมันสำปะหลังประมาณ ห้าไร่ สิบ ไร่ ทำอ้อยประมาณ สามสิบ ไร่ และทำการเลี้ยงปลา สี่บ่อ ทำเลี้ยงปศุสัตว์ มีวัวขุนวัวเนื้อ แปดตัว และทำนาข้าว สิบห้า ไร่ครับ
กิจกรรม Young Smart Farmer ที่เคยร่วมกิจกรรม หนึ่ง ร่วมกิจกรรมคัดเลือกคณะทำงาน Young Smart อำเภอบ้านไผ่ ร่วมกิจกรรมคัดเลือกคณะทำงาน Young Smart จังหวัดขอนแก่น สอง ร่วมการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน Young Smart อำเภอบ้านไผ่ พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมของกลุ่ม ได้แก่การแปรรูปปลาร้าแดดเดียว ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของกลุ่ม ร่วมจำหน่ายปลาร้าแดดเดียวในตลาดต่างๆ เช่น งานฟิวเดย์อำเภอบ้านไผ่ งานตลาดเกษตรกรอำเภอบ้านไผ่ งานกฐินพระราชทานณวัดอารามหลวง วัดหนองแวง จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดจำหน่ายปลาร้าแดดเดียวรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เป็นกิจกรรมที่ทำให้มีความสามัคคีช่วยเหลือแบ่งปันในฐานะเพื่อนพี่น้อง ถือเป็นการสร้างเครือข่ายในทุกๆด้าน Young Smart Farmer อำเภอบ้านไผ่ และอำเภออื่นๆ ภายในจังหวัดขอนแก่น และทั่วประเทศในอนาคตข้างหน้า กิจกรรม Young Smart ในระดับจังหวัด อาทิเช่น ตลาด Young Home Shop จังหวัดขอนแก่น ณ เฮือนโบราณศาลากลางจังหวัดขอนแก่น จำหน่ายทุกๆวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เริ่มดำเนินการร่วมกิจกรรมนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งไปจำหน่ายสินค้าในนามวิสาหกิจชุมชน Young Smart อำเภอบ้านไผ่ ได้แก่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี มะม่วงแก้วขมิ้น แปรรูปมะม่วงต่างๆ ไส้กรอกอีสาน รวมยอดจำหน่าย ห้าหมื่น บาท นอกเหนือจากการจำหน่ายสินค้าเกษตร ยังร่วมประชุมวางแผนหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอระดับจังหวัด และพี่ๆน้องๆ ตลาดยังสมาร์ทยังโฮมช็อปจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน เพื่อหาแนวทางสรุปกิจกรรมในแต่ละครั้งที่ไปร่วมกิจกรรม
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ยังสมาร์ทสัญจร ระดับเขต ณ จังหวัดหนองคาย ระดับจังหวัด ณ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น และอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สิ่งที่ผมได้จากการเข้าร่วมสัญจรแต่ละครั้ง มีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคนิค เทคโนโลยีการผลิต มีการเชื่อมโยงเครือข่าย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร เป็นการร่วมกันหาช่องทางตลาดที่นำไปสู่พัฒนาผู้ประกอบการเกษตรรุ่นใหม่ ได้ทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและสินค้าเกษตร ได้มีโอกาสนำเสนอสินค้าในฟาร์มของตนเองต่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอสนับสนุนงานวิจัยและงบประมาณจากหน่วยงานภาคีเกี่ยวข้อง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ในชุมชนและการจัดงานต่างๆ จะมีผมอาสาไปเตรียมงานอยู่เสมอ เช่น ปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ จัดสถานที่เทศกาลงานสงกรานต์ ตลาดยังโฮมช็อปที่อำเภอแวงใหญ่ ของกิจกรรมยังสมาร์ทภายในอำเภอและจังหวัด
ความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกร สามารถผลิตสินค้าได้มาตรฐาน จี เอ พี สร้างความมั่นคงด้านอาหารของตนเองและชุมชน ในการทำเกษตรเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืนไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้คุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวดีขึ้น
ดีมากนะครับกับ แม่ละเอียดครับ แม่ละเอียด ที่ให้ ความรู้เป็นวิทยากรให้กับกลุ่ม เครือข่าย Young Smart Farmer ของอำเภอบ้านไผ่เพื่อจะนำไป ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ น้องน้องๆ Young Smart Farmer ก็จะ ต่อประสาน ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ก็ก็มันใกล้จะจะเบิดแล้ว
ก็เบิดแล้ว <laughs> บัดทีนี้รอบต่อไปนี่คิดว่าสิเอามาหลายปานใดคะ
อืมรอบต่อไปก็บ่น่าจะหลายครับเพราะมันมันใกล้จะหมดแล้วครับ
อ๋อ
ของรอบแรก
อืม จำหน่ายราคากิโลกรัมละเท่าไหร่ขายถึงง่ายๆได้ไหมที่แบบ
เอ่อสี่สิบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะขายอยู่ไสก็สี่สิบบาทคือเก่าแล้วได้ลูกสวยๆแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ
ป๊า ดสามารถหาเลือกซื้อได้เพิ่นเปิดขายทุกวันศุกร์ อยู่ที่เมืองโบราณแม่นบ่คะ
กรมเสริมการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดหรือก็ทางอำเภอนะครับ ก็ ปรึกษาไปกับทางกรมวิชาการนะครับ
กับผมขอขอบคุณสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่และหน่วยงานอื่นๆที่ให้การสนับสนุน ทำให้ผมประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกร เป็นอย่างดีขอบคุณครับ